สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภ ประจำเดือนกรกฎาคม 2567 หรือปี 2024 การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่จักรพรรดิก็มาอยู่ใบแรกนะ คนที่เกิดราศีพฤษภมีความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงนะคะ รวมถึงนะคะเป็นไพ่ผู้ใหญ่ด้วยนะ จะมีผู้ใหญ่เข้ามาให้การสนับสนุนค่ะ หรือให้การช่วยเหลือทุกเรื่องเลยนะคะ ไพ่งานเข้ามาหามันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องงาน หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการประสานงานกันนะคะ ฉะนั้นถือว่านะคะในช่วงเดือนนี้นะคะไพ่การทำงานที่เข้ามาเคลื่อนไหวนะคะ ก็ยังเข้ามาส่งเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภอยู่ แล้วมีไพ่งานถึง3ใบเลยนะ งานค่อนข้างมากนะ2ไม้นะคะ การประสานกันนะคะ4ไม้นะคะ แล้วก็ขยับขึ้น8ไม้ค่ะ มองว่าการทำงานนี้นะคะ น่าจะเป็นเดือนที่มีการขยับขยายนะคะ หรือมีเรื่องของนะคะ การทำงานนะคะที่ยังเข้ามาเคลื่อนไหวสำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภอยู่ โดยเฉพาะตำแหน่งเรื่องบริวารลูกน้องหรือกลุ่มลูกค้าต่างๆนะคะ หน้าที่จะเข้ามาให้การสนับสนุนกัน แต่ว่านะคะ การทำงานในช่วงเดือนนี้ถึงแม้ว่าจะมีโอกาสในเรื่องของการขยายงานนะคะ เท่าไหร่นะคะ แต่มันก็ยังมีเรื่องของปัญหาหรือความระมัดระวัง ซึ่งคนที่เกิดราศีพฤษภเองนะคะ อาจจะต้องรอบคอบกับเรื่องของการขยายงานในช่วงนี้ให้มากเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าไพ่การทำงานยังถูกกดดันอยู่นะ ฉะนั้นเดือนนี้อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการประสานงานกันด้วย หรือการขยายธุรกิจที่มันหลากหลายหรือมากจนเกินไปนะคะ อาจจะทำให้เกิดผลลบ ฉะนั้นต้องค่อยเป็นค่อยไปค่ะ แล้วก็ต้องใส่ใจกับเรื่องงานให้มากด้วยนะ แต่อย่างที่บอกแล้วว่าตำแหน่งของหัวหน้าก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ เราก็ต้องเข้าหาตำแหน่งของหัวหน้าให้มากหน่อยนะคะ แต่ให้ระวังปัญหากับหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงในช่วงนี้นะคะ เรื่องบริวารก็ดีนะคะ แล้วก็ปัญหากับเพื่อนร่วมงานอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะ ฉะนั้นต้องไปปรับกันค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ก็มองว่ารายได้มาจากงานนะคะ แต่ว่ายังเห็นที่ผลของไพ่การหมุนจ่ายกับเรื่องของการเงินปรากฏขึ้นอยู่นะคะ ฉะนั้นคนที่เกิดราศีพฤษภเองนะคะ อาจจะต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายให้มากในช่วงนี้ โดยเฉพาะบางคนเนี่ยอาจจะมีคนเข้ามาขอหยิบยืมเงินค่ะ หรือคนไหนที่ยังเป็นหนี้เป็นสินอยู่ ก็อาจจะมีคนเข้ามานะคะ เก็บหนี้เก็บสินนะคะ หรือเข้ามาทวงในเรื่องของหนี้สินนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของการเงินหรือการใช้จ่ายในช่วงนี้นะคะ อยากให้คนที่เกิดราศีพฤษภให้ระวังกับเรื่องของการใช้จ่ายให้มากนิดนึงในช่วงนี้นะคะ เพราะมันยังเห็นอิทธิพลของไพ่การถูกหลอกถูกลวงนะ หรือถูกเอาเปรียบด้านการเงินอยู่นะคะ ฉะนั้นอยากจะให้ระวังค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ คนโสดเนี่ยนะคะ มองว่านะคะ ความรักเนี่ยนะคะ มีคนเข้ามาชื่นชอบนะ แต่ว่าควรที่จะเป็นเพื่อนกันไปก่อนค่ะ แล้วค่อยๆขยับความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะคะ จะทำให้เรื่องของความรักนะคะ ยังเกิดโอกาสสำหรับคนโสดนะ มันก็ยังเห็นอิทธิพลของไพ่แบบว่า ไพ่คนโสดด้วยแล้วก็ไพ่แบบการคบซ้อนด้วยนะคะหรือความสัมพันธ์ที่มันยังต้องระวังอยู่นะฉะนั้นคนโสดก็ไม่ต้องรีบร้อนค่ะก็เป็นเพื่อนก่อนแล้วก็ศึกษาดูกันไปเรื่อยๆนะคะความรักมันจะได้มีเรื่องของนะคะความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็ชัดเจนนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็ต้องระวังปัญหาเรื่องของมือที่3นะคะหรือคู่ครองคนรักอาจจะแอบนะคะไปเที่ยวนะคะช่วงค่ำช่วงกลางคืนในช่วงนี้นะคะฉะนั้นต้องปรับในเรื่องของความรักกันให้มากนิดนึงค่ะรวมถึงนะคะในเรื่องของปัญหาเก่าๆปัญหาเดิมๆนี่นะก็จะกลับมากระทบความสัมพันธ์ในช่วงนี้ด้วยนะคะฉะนั้นต้องปรับหรือเติมความหวานกันให้มากสุขภาพร่างกายในช่วงนี้อาการพักผ่อนน้อยค่ะแล้วก็ปัญหาทรวงอกเต้านมช่องท้องกระเพาะอาหารค่ะถุงน้ำดีท่อน้ำดีนะคะแล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลำคอนะคะอาจจะมีอาการเจ็บคอเรื้อรังนะต้องระวังนะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อค่ะปวดเหงือกปวดฟันปวดแขนปวดขาปวดหัวเข่านะคะแล้วก็การทำงานของตับหรือฮอร์โมนไม่ค่อยดีคือปัญหาโรคเก่าโรคเดิมอ่ะมันจะกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งในช่วงนี้นะคะฉันต้องดูแลตัวเองให้มากนิดนึงโดยเฉพาะบางคนมีเรื่องของการปวดศีรษะด้วยนะฉันเดือนนี้ต้องพักผ่อนให้เพียงพอรับประทานอาหารให้เป็นเวลาแล้วก็ดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอนะคะจะทำให้สุขภาพร่างกายยังไม่ได้แย่อะไรนะแล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของตัวเองนะคะญาติพี่น้องคู่ครองคนรักค่ะหรือแม้แต่ผู้ใหญ่นะอาจจะมีปัญหาสุขภาพด้วยซึ่งต้องไปเตือนกันค่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรคนที่เกิดราศีพฤษภวันอาทิตย์ถือว่าเด่นมากนะคะเพราะว่าอิทธิพลของไพ่ดีๆเข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงนี้ค่ะมีโอกาสที่จะเติบโตได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะจะเข้ามาให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ค่ะฉะนั้นเดือนนี้อาจจะต้องเข้าหาผู้ใหญ่ให้มากการเงินนี่รายได้ดีเลยนะมีโอกาสถูกขึ้นเงินเดือนนะคะหรือมีช่องทางการเงินที่ดีมากๆส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีโอกาสพบรักต่างวัยนะหรือพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาติค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะยังเป็นความรักที่มั่นคงแต่อยากให้เติมความหวานกันให้มากหน่อยคนที่เกิดราศีพฤษภวันจันทร์นะคะเดือนนี้นะคะจะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนมากๆคิดเร็วทำเร็วค่ะฉะนั้นถือว่าถ้ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานไม่เสียหายแต่ต้องทำงานให้ละเอียดนะรวมถึงนะคะการที่เราไปติดต่องานนะคะกับผู้ใหญ่หรือติดต่องานกับคนข้างนอกเนี่ยอย่าใช้อารมณ์ร้อนไม่งั้นนะคะจะไปมีปัญหานะคะกับหัวหน้านะคะหรือคนที่มีอำนาจเหนือกว่าจะทำให้เรื่องของการทำงานนะคะอาจจะไม่ราบรื่นเท่าที่ควรนะคะฉะนั้นนะคะถือว่าความขยันนะคะหรือความคล่องแคล่วว่องไวของคนที่เกิดวันจันทร์นี้ดีแล้วแต่ขอให้ใช้หลักประนีประนอมแล้วทำให้มันเกิดประโยชน์ช้าลงมาหน่อยนึงนะแต่เกิดประสิทธิภาพถ้าเร็วมากนะคะประสิทธิภาพอาจจะไม่ดีแล้วยังสร้างศัตรูด้วยนะส่วนเรื่องของการเงินนะก็ค่าใช้จ่ายยังมากค่ะนะฉะนั้นอยากให้ควบคุมนะคะแล้วก็เรื่องของความรักนะคะคนโสดมีคนเข้ามาตื้อเลยในช่วงนี้แต่ไม่ควรรีบร้อนค่ะต้องใจเย็นค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องระวังจะมีปัญหาปากเสียงกันนะคะแล้วคู่ครองคนรักอาจจะแบบตัดสินใจผิดพลาดนะไปเที่ยวข้างนอกประมาณนี้หรือมีเรื่องของการใช้กำลังกันอันนี้ต้องระวังนิดนึง คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารถือว่าส่งผลดีค่ะนะคะ ถือว่าการทำงานนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะ แล้วก็จะมีเพื่อนมีผู้ใหญ่นะเข้ามาให้การสนับสนุนนะคะ จะมีการพูดนะคะปากต่อปากออกไปนะทำให้เรื่องของธุรกิจหรือเรื่องของการงานนะคะเป็นที่รู้จักนะคะ แล้วก็คนใกล้ชิดคนในครอบครัวนั่นแหละนะคะ จะเข้ามาสนับสนุนกันหรือนำข่าวดีมาให้ การเงินนี้รายได้ยังส่งผลดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนวันอังคารถือว่าโดดเด่นนะอาจจะพบรักนะคะดีๆนะคะ แล้วก็บางคนนี่กับเพื่อนตัวเองอ่ะแล้วก็อาจจะมี การขยับความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ เป็นเรื่องของการพัฒนากันก็ได้ค่ะ แต่ก็ถือว่าคนที่เข้ามาเป็นคนที่ดีมาก ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรกัน ก็เป็นความรักที่ยังปรับกันได้ค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะ อาจจะมีความกังวลใจนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานเรื่องเอกสารหรือเรื่องของสัญญาหรือเรื่องลูก เรื่องบริวารนะคะ แต่ถือว่าไม่ต้องไปกังวลใจค่ะ มองว่านะคะสถานการณ์ต่างๆนะคะ จะส่งผลในด้านดีนะคะ รวมถึงเรื่องของการทำงานต่างๆ ยังราบรื่นอยู่ และถ้ารอข่าวเรื่องเอกสาร หรือรอการต่อสัญญาหรือรอการบรรจุนะคะ ก็จะมีข่าวดีเช่นเดียวกัน ส่วนเรื่องของการเงินรายได้เข้ามานะคะ แต่ก็จะมีค่าใช้จ่ายบ้างนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดมีคนมาคุยค่ะ แต่จะเป็นรักต่างวัยอะนะ ฉะนั้นเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นเพิ่งคุยกันน่ะ ฉะนั้นต้องคุยกันไปก่อนนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ มองว่าอาจจะมีเรื่องของความระแวงความสงสัยนะ หรือความไม่เข้าใจกันอยากให้ไปปรับ หรือบางคู่อยากจะมีลูก ก็ต้องจับเข่าคุยกันนะคะ จะให้เรื่องของความรักนะคะ มีความเข้าใจกันมากขึ้นค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะ เดือนนี้ยังเหนื่อยกับเรื่องงาน เพราะอาจจะต้องลงไปจัดการกับเรื่องของการทำงานด้วยตัวเองค่ะ แล้วงานมันยังเป็นงานที่ยากด้วย แล้วก็อาจจะมีคนเข้ามากดดันในช่วงนี้ค่ะ โดยเฉพาะปัญหานะคะกับเรื่องงานไม่พอ คุณสุภาพสตรีอาจจะเข้ามาสร้างปัญหา หรือไปเจอคนที่ใจแคบใจหินนะทำให้เรื่องของการติดต่องานหรือการทำงานต่างๆ ยังไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควรค่ะ ฉะนั้นอาจจะต้องระวังนะคะในช่วงเดือนนี้ควบคุมเรื่องของอารมณ์ให้มากนิดนึงนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่หมุนจ่ายเยอะมาก แล้วก็อาจจะมีคนเข้ามาขอหยิบยืมเงินนะคะ อยากจะให้หลีกเลี่ยงค่ะ หรือคนไหนที่เป็นหนี้เป็นสินอยู่แล้วต้องระวังเรื่องของการใช้จ่ายในช่วงนี้ ไม่งั้นอาจจะมีเงินไม่พอที่จะจ่ายหนี้นะ ฉะนั้นอยากจะให้ควบคุมนิดนึงค่ะ แต่ถ้าเราอยู่ในช่วงที่กำลังทำเรื่องกู้เงิน อันนี้มองว่าไม่เสียหายนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากันก็ไม่พ้นเรื่องเงินนี่แหละ ฉันต้องปรับกันให้มากนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะคะ เดือนนี้นะคะถือว่าเป็นเดือนที่อาจจะมีปัญหากับเรื่องงาน อาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังปรับเปลี่ยนเรื่องของการโยกย้าย คือบางคนมีการโยกย้ายงานนะกลับไปทำงานเก่าหรือตำแหน่งเดิมนะคะ หรือบางคนก็โยกย้ายกลับไปถิ่นฐานบ้านเกิดด้วยนะคะ ฉะนั้นการโยกย้ายในช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นการโยกย้ายที่ไม่ค่อยที่จะ ถูกใจเท่าไหร่เนี่ยคือบางคนอยากกลับไปทำงานที่เก่านะแต่ว่าสำหรับคนวันศุกร์แล้วอาจจะยังมองว่าไม่อยากกลับไปทำงานที่เก่าที่เดิมนะคะยังกังวลใจกับเรื่องของการยกย้ายอยู่ฉะนั้นอย่าไปกังวลใจค่ะรวมถึงบางคนไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้แต่อยู่ในช่วงที่กำลังสะสางงานเพื่อที่จะทำการยกย้ายด้วยอันนี้มองว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพียงแต่ว่าไอ้ปัญหางานที่มันเป็นปัญหาค้างคาปัญหาที่เราแบบว่ายังไม่ได้ทำนะคะหรือในเรื่องของงานที่มันค้างๆก่อนหน้านี้นะคะต้องทำให้เรียบร้อยในช่วงนี้นะคะจะได้ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นค่ะแต่ถ้าถามว่านะคะมีโอกาสที่จะมีการโยกย้ายไหมมีค่ะนะคะฉะนั้นไพ่การโยกย้ายปรากฏขึ้นแล้วนะคะส่วนเรื่องของการเงินนะคะถือว่าค่าใช้จ่ายนะคะยังมีนะคะฉะนั้นอยากจะให้ควบคุมค่ะส่วนเรื่องของความรักนะคะคนโสดก็มีดวงค่ะพบรักต่างวัยหรือคนเก่าอาจจะกลับมานะคะหรือบางคนก็ที่ยังไม่มีเรื่องของความรักใหม่ๆปรากฏขึ้นเพราะใจยังรอคนเก่าอยู่นะคะฉะนั้นนะคะถือว่านะคะในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยถ้าคนเก่ากลับมาก็ต้องปรับกันแต่ถ้าเขานะคะแต่ถ้ามันไม่ดีขึ้นน่ะนะคะเราก็ควรที่จะเลือกสิ่งใหม่หรือสิ่งที่ดีมากกว่าเดิมนะเพราะว่า ของเก่าของเดิมนะคะมันอาจจะไม่ใช่ในเรื่องของการตอบโจทย์สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะแต่เราก็แค่ต้องการคำตอบเท่านั้นเองนะฉะนั้นก็ถ้ามีคนเก่ากลับมาในช่วงนี้เราก็ลองเปิดใจคบกันดูอีกรอบหนึ่งถ้าไปกันรอดก็ไปถ้าไปกันไม่รอดก็นะคะจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะก็ต้องระวังค่ะจะมีปัญหาความหึงหวงกันรวมถึงนะคะเรื่องของความไม่เข้าใจกันหรือปัญหาเก่าปัญหาเดิมอาจจะกลับเข้ามานะคะฉะนั้นต้องปรับกันให้มากคนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นะคะการทำงานมีการขยายตัวค่ะแต่อาจจะเกิดความล่าช้าบ้างในช่วงนี้นะคะฉะนั้นถือว่านะยังไงงานก็สวยนะแต่อาจจะต้องแบบละเอียดกับเรื่องงานนิดนึงค่ะส่วนเรื่องของการเงินรายได้มาจากงานแต่ค่าใช้จ่ายยังมีนะฉะนั้นอยากจะให้ควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายอยู่นะคะเพราะบางคนแบบทำงานไปแล้วยังไม่ได้เก็บเงินน่ะหรือลูกค้ายังไม่ได้ชำระเงินน่ะมันก็อาจจะมีเรื่องของนะ รายได้หรือว่าการเงินที่เราต้องไปลงทุนก่อนประมาณนี้นะคะฉะนั้นก็อยากจะให้วางแผนการเงินให้ดีนิดหนึ่งส่วนเรื่องของความรักคนโสดนะคะก็มีดวงที่จะพบรักจากการทำงานแต่รักยังมีช่องว่างนะคะฉะนั้น อาจจะต้องปรับกันนะคะหรือคุยกันนะคะให้มากขึ้นส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยานะคะ ก็อาจจะมีปัญหากันนะก็คือทำงานมากจนไม่มีเวลาใกล้ชิดกันแหละอันนี้ต้องปรับกันสุขภาพร่างกายนะก็ปัญหาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อค่ะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงนี้นะคะก็คือวันอาทิตย์ค่ะ วันอังคาร วันพุธ และก็วันเสาร์ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้นะคะก็คือวันพฤหัสบดีวันศุกร์และก็วันจันทร์ค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรไพ่แสงสุขก็บอกงานเกิดโอกาสแน่นอนนะคะผู้ใหญ่จะเข้ามาส่งเสริมดวงชะตาสำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภนะคะรวมถึงนะคะผู้ใหญ่นะคะที่เราเคยคุ้นเคยหรือลูกค้ากลุ่มเก่าๆนะคะจะกลับเข้ามาอีกรอบในช่วงนี้ค่ะหรือถ้ามีเรื่องของโครงการหรือโครงงานอะไรให้กลับไปคุยใหม่มีโอกาสนะคะที่จะมีข่าวดีส่วนเรื่องของการเงินนะคะถือว่าคนที่เกิดราศีพฤษภจะมีโชคในเรื่องของการเงินค่ะในช่วงนี้นะ บางคนจับฉลากมีโชคลาภนะคะ หรือบางคนมีเรื่องของมีค่าเกิดขึ้น ฉะนั้นถือว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีด้านการเงินนะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ ไพ่แสงสุขบอกคนโสดนะคะ ยังกังวลใจกับเรื่องของความรักอยู่ เพราะว่าอาจจะเป็นคนที่เป็นพ่อม่ายหรือเป็นคนที่มีลูกติดนะคะ หรือแม่ม่ายหรือมีลูกติดนะคะ เข้ามาพัวพันกับเรื่องของความรักด้วยนะ ฉะนั้นถือว่าความสัมพันธ์นะคะ เป็นเรื่องของความรักนะคะ ที่ต้องเดินหน้าต่อไป หรือว่าคนโสดเนี่ยอาจจะต้องเปิดใจนะคะ เพื่อจะได้คบหานะคะ ในเรื่องของความรักที่แท้จริงนะคะ เพราะถือว่าคนที่เข้ามาก็ไม่ได้เป็นคนที่แย่อะไร เพียงแต่ว่ามันอยู่ในช่วงที่เราก็กังวลใจด้วย แล้วก็ไม่พร้อมที่จะแบกรับ เพราะว่าเรารักเขาแค่คนเดียว แต่เขามาแบบครอบครัวไง แบบคนที่มีครอบครัวมาแล้ว มีลูก มีอะไรมาเนี่ย เราก็เกิดความกังวลใจ ฉะนั้นนะคะ ลองคบดูอีกรอบหนึ่งค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไปกันได้นะคะ ก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรนะ รวมถึงคนโสดมีดวงพบรักทางไกลนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรกัน แต่มองว่ายังเป็นครอบครัวอยู่ ฉะนั้นเดือนนี้อาจจะต้องหาเวลาค่ะ ไปเที่ยวนะคะ หรือไปเปลี่ยนบรรยากาศทั้งครอบครัวด้วย ความรักจะดีมากขึ้น สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ต้องระวังค่ะ อาการปวดข้อมือหรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของฝ่ามือนะคะ รวมถึงเรื่องของความดันนะ เรื่องของ ความดันต่างๆนะคะ อาการปวดหัวเข่าด้วย แล้วก็ระมัดระวังนะ เรื่องของอุบัติเหตุนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความร้อน น้ำร้อนลวกแบบเนี้ย ไฟฟ้าช็อตแบบเนี้ย อันนี้ต้องระวังค่ะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ